หากจะพูดถึงรุ่น signature ของ Birkenstock คงต้องยกให้รุ่น Arizona ที่มาพร้อมดีไซน์สายรัดและพื้นรองเท้าสีขาวอย่างคู่นี้เลยค่ะ เพราะแม้ว่าจะเป็นดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ด้วยการออกแบบให้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ จึงไม่ใช่แค่เพียงโอบรับรูปเท้าของคุณได้อย่างลงตัวเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความสะดุดตาและทำให้ดีไซน์นี้เป็นที่จดจำมากยิ่งขึ้นชนิดที่ว่า ใครเห็นเป็นต้องรู้ว่านี่คือรองเท้า Birkenstock แน่นอนไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นดีไซน์แบบยูนิเซ็กด้วยจึงสามารถมัดใจทั้งผู้ชายและผู้หญิงได้อยู่หมัดเลยทีเดียวค่ะ รองเท้าแตะสุดฮิตอีกรุ่นหนึ่งของ Birkenstock ที่ใครๆต่างก็อยากจับจองเป็นเจ้าของเพราะนอกจากจะโดดเด่นด้วยพื้นรองเท้าเพื่อสุขภาพที่โอบกระชับรูปเท้าของคนทุกเพศทุกวัยได้อย่างพอดิบพอดีแล้ว รุ่นนี้ยังมีดีไซน์ที่เรียบง่ายสุดจะ match กับชุดอยู่บ้านหรือชุดไปเที่ยวแบบชิลๆก็ลงตัวไม่แพ้กัน นอกจากนี้ยังผลิตจากยางอีว่าที่เบาสบายโดนน้ำได้ทุกสถานการณ์จะหยิบมาใส่ในโอกาสไหนก็ชิลทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นหากใครอยากลองใส่รองเท้า Birkenstock ดูบ้างเราขอแนะนำให้ลองเริ่มต้นจากรุ่นนี้ก่อนเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังตามหารองเท้าเก๋ๆเพื่อมาเติมเต็มลุคลำลองของคุณ รุ่นนี้ถือเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ ด้วยสายรัดแบบ multi-strap ที่ปกปิดหน้าเท้าได้อย่างลงตัว มาพร้อมกับสายรัดสีน้ำตาลมอคค่าสุดเก๋ที่ให้สีสันและเนื้อสัมผัสคล้ายหนังนูบัก หรือหนังแท้ที่ถูกนำมาขัดทรายจนมีความนุ่มคล้ายกำมะหยี่ จึงช่วยเพิ่มความแพงที่ดูไม่เวอร์จนเกินไป แถมยังให้ความสวยเก๋แบบดิบๆด้วยถือเป็นรองเท้าแตะสไตล์เรียบหรูที่หยิบ match ได้ไม่ยาก หากใครยังไม่มีต้องจัดคู่นี้มาเก็บไว้สักคู่แล้วนะคะ รองเท้าแตะคีบสุดพรีเมียมที่โดดเด่นด้วยการจับคู่สีกันอย่างลงตัว โดยหยิบเอาสีกรมท่าของสายรัดมาตัดกันกับพื้นรองเท้าสีขาวและเสริมความเท่ด้วยพื้นรองเท้าชั้นล่างสุดสีเขียวเข้ม ทำให้ได้ดีไซน์ที่เล่นสีกันอย่างพอเหมาะพอดี ดูไม่จืดชืดหรือน่าเบื่อจนเกินไป นอกจากนี้ยังใส่ใจในสุขภาพเท้าของทุกคนด้วยการเสริมโฟมที่พื้นรองเท้า เพื่อเพิ่มความนิ่มสบายพร้อมด้วยสายรัดจาก PVC ชนิดพิเศษของ Birkenstock ที่ให้สัมผัสนุ่มราวกับสิ่งทอไม่แข็งกระด้างให้คุณเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจโดยไม่ต้องกลัวเจ็บเท้าเลยค่ะ แอริโซนาถือเป็นหนึ่งในรองเท้าแตะรุ่นยอดฮิตของเหล่าวัยรุ่นเลยก็ว่าได้ เพราะโดดเด่นด้วยสายรัดสองเส้นและทรงรองเท้าขนาดใหญ่ที่ดูเท่ไม่เหมือนใครที่สำคัญโทนสีแดงแรงฤทธิ์ที่ Birkenstock เลือกมาก็จี๊ดจ๊าดถึงใจสุดๆ จึงช่วยเปลี่ยนลุควันชิลๆของคนหนุ่มสาวให้ดูชิคและสะดุดตาขึ้นได้ไม่ยากเลย นอกจากนี้วัสดุยางอีว่ายังตอบโจทย์เรื่องความเบาสบายเป็นมิตรต่อผิวทั้งยังมาพร้อมคุณสมบัติในการกันน้ำด้วย บอกเลยว่าจะไปเดินริมชายหาดริมสระว่ายน้ำหรือที่ไหนๆก็มั่นใจได้ทุกทริปแน่นอนค่ะ หากใครกำลังมองหารองเท้าแตะคีบเพื่อสุขภาพอยู่แล้วก็ รองเท้าแตะ Birkenstock รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ เพราะถึงแม้จะเป็นรองเท้าแตะคีบสุดคลาสสิก แต่ก็โดดเด่นด้วยพื้นรองเท้าสไตล์ Birkenstock ที่รองรับรูปเท้าของผู้สวมใส่ได้พอดิบพอดี ส่วนสายคาดก็มีความแข็งแรงเส้นไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปสวมใส่ได้พอดีเท้าและลงตัวกับทุกก้าวเดินแน่นอนค่ะ ไม่เพียงเท่านั้น แต่รุ่นนี้ยังมีสีให้เลือกหลากหลายโทน หยิบมาใส่ได้ทุกวันแถมยังเหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิงอีกด้วย รองเท้าแตะพร้อมสายรัดขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยเข็มขัด2เส้น ซึ่งถือเป็นดีไซน์ที่ไม่ได้มีให้เห็นมากนักในรองเท้า Birkenstock แต่บอกเลยว่าสะท้อนความเข้มแข็งและมาดแมนสไตล์ผู้ชายออกมาได้อย่างครบถ้วน ด้วยลวดลายทหารสุดเท่และดีไซน์สายรัดที่ครอบคลุมหน้าเท้าเต็มๆแต่ไม่ได้รัดส้นหรือปิดนิ้วเท้า จึงสวมใส่สบายระบายอากาศอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังให้ลุคชิลๆที่แฝงไปด้วยความทะมัดทะแมงด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่ามอบให้ทั้งความชิลและความเท่ในคู่เดียวเลยค่ะ รองเท้าแตะอีกสไตล์จาก Birkenstock ที่มาพร้อมสายคาดดีไซน์เรียบง่าย แต่เพิ่มความสะดุดตาด้วยยาง EVA แบบปั๊มลายพร้อมด้วยโลโก้ของแบรนด์ที่เห็นเด่นชัด สื่อถึงความเป็น Birkenstock ได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามรุ่นนี้อาจมีโทนสีให้เลือกไม่มากนัก ส่วนใหญ่จะเป็นโทนสีเรียบง่าย เช่น สีดำ สีขาว สีกรมท่าและอื่นๆ จึงเหมาะกับผู้ชายเป็นหลัก หรือผู้หญิงที่ต้องการรองเท้าแตะสบายๆ ก็สามารถหยิบรุ่นนี้มา match กับเสื้อผ้าได้ทุกโทนสีเลยค่ะ รุ่นนี้เป็นรองเท้าดีไซน์ทะมัดทะแมงที่ออกแบบมาเพื่อให้พร้อมลุยไปกับคุณได้ทุกที่เนื่องจากเป็นรองเท้ารัดส้นที่มาพร้อมสายรัดขนาดใหญ่และกว้าง อีกทั้งยังปรับความยาวสายได้ตามต้องการ จึงกระชับและปกป้องเท้าของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบสุดๆไม่เพียงเท่านั้น แต่รุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Birkenstock ไว้อย่างครบถ้วนด้วยพื้นรองเท้าทำจากไม้กอกและดีไซน์พื้นรองเท้าสุดพิเศษที่สามารถรองรับรูปเท้าของผู้สวมใส่ได้อย่างลงตัว ตอบโจทย์ทั้งผู้หญิงสายลุยและหนุ่มๆที่ต้องการรองเท้าแตะรัดส้นสไตล์เรียบเท่ค่ะ รองเท้าแตะเสริมส้นที่มีความสูงเพียง 20 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นความสูงที่กำลังพอดีไม่สูงหรือเตี้ยจนเกินไปทำให้เดินสบายแถมยังเพิ่มความเก๋ไก๋และความสง่าผ่าเผยให้กับลุคของคุณได้อีกด้วย ที่สำคัญรุ่นนี้ยังมาพร้อมพื้นรองเท้าหลากหลายชั้นที่ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงอย่างพื้นยางอีว่าและพื้นไม้ก๊อกซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงและรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี แถมยังเพิ่มความนุ่มสบายเท้าด้วยผ้ากำมะหยี่ที่ชั้นบนสุดของพื้นรองเท้า คุณจึงสัมผัสได้ถึงความสบายเท้าในทุกย่างก้าวเลยล่ะค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด